โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ชีวิตที่ยืนยาว กับสุขภาพที่แข็งแรง เป็นสิ่งที่ใครๆ ก็คงอยากได้ใช่ไหมคะ แล้วทำอย่างไรให้ชีวิตนั้นยืนยาว พร้อมกับมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย คำตอบก็คือกิจกรรมทางกายในวันที่เรามีอายุยืนยาวมากขึ้นนะคะ ถ้าเราทำได้ ชีวิตในระยะยาวก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงได้ ช่วงนี้เราก็รีบผ่านวันฮาโลวีนมาแล้วนะคะ ทำให้เรานึกถึงแวมไพร์นะคะ แวมไพร์ก็จะมีอายุยืนยาวมากกว่าพันพันปีเลยนะคะ เรียกได้ว่าแทบจะมีชีวิตเป็นอมตะเลยก็ว่าได้ แล้วมนุษย์อย่างเราเราล่ะ มีอายุขัยเฉลี่ยได้ถึงเพียงนั้นเลยหรือ หากเราต้องใช้ชีวิตยืนยาวขนาดนั้น เราจะดำเนินชีวิตอย่างไร ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุข และก็ไม่น่าเบื่อนะคะ ปัจจุบันนี้เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ความเจริญทางการแพทย์ก็สูงขึ้นด้วยนะคะ ส่งผลทำให้มีแนวโน้มที่อายุของเรานั้นจะยืนยาวขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันที่การมีอายุถึง หนึ่งร้อย ปี อาจจะกลายเป็นเรื่องปกติไปเลยก็ว่าได้นะคะ มีรายงานจากทีมนักวิจัยเชื้อสายรัสเซียจากบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพ เจโร ในสิงคโปร์นะคะ เขาได้ตีพิมพ์เผยแพร่ผลการวิจัยข้างต้นในวารสาร Nature Communication เขาระบุไว้ว่าคนเราสามารถมีชีวิตยืนยาวได้อย่างมากที่สุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ชีวิตที่ยืนยาวไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะผู้สูงอายุและครอบครัวเท่านั้นนะคะ และครอบครัวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสังคมทั้งหมดอีกด้วย ซึ่งปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก ในการมีชีวิตที่ยืนยาวก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ องค์การอนามัยโลก World Health Organization ดับเบิลยู เอช โอ ได้นำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับ Active Aging ว่าเป็นแนวคิดที่แสดงถึงภาวะสุขสมบูรณ์ของผู้สูงอายุ และเป็นเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุทั่วโลกนะคะ โดยคาดการณ์ว่า Active Aging พลังจะเป็นหนทาง ที่ยกระดับคุณภาพในการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งแนวคิดดังกล่าวนี้ได้นำเสนอแก่ประเทศต่างๆ เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพกาย มีสุขภาพจิต และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ตลอดจนมีศักยภาพในการพึ่งพาตนเอง เท่าที่ผู้สูงอายุจะพึงทำได้นะคะ โดยลักษณะที่เรียกว่าภาวะ Active Aging จะประกอบไปด้วยสามเสาหลักด้วยกันนะคะ เสาหลักแรก การมีสุขภาพที่ดี Health เสาหลักที่สอง การมีส่วนร่วม Participation และเสาหลักที่สาม การมีหลักประกันและความมั่นคง Security เรามาดูตัวอย่างนะคะ การมีภาวะที่สุขสมบูรณ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพของชีวิตของผู้สูงอายุ ที่ยั่งยืนในประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ ซึ่งเป็นชาติที่มีประชากรมีอายุเฉลี่ยยืนยาวที่สุดในโลก โดยเฉพาะประชากรที่อาศัยอยู่บนเกาะโอกินาวานะคะ มีประชากรประมาณ สามพัน คน มีอายุเฉลี่ยเกิน หนึ่งร้อย ปี จึงทำให้หมู่บ้านนี้มีชื่อเรียกว่า Village of Longevity ปัจจัยที่ทำให้คนในหมู่บ้านมีอายุยืนตามลักษณะของ Active Aging ซึ่งมีสามเสาหลักที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ มาดูรายละเอียดของโอกินาวาบ้าง ตามหลักของสามเสาหลักของ Active Aging กันนะคะ หนึ่ง การมีสุขภาพที่ดี Health ชาวโอกินาวาไม่ค่อยเป็นโรคหัวใจ ไขมันในเลือด มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก ความจำเสื่อมก็มีจำนวนไม่มากนะคะ คนพิการแทบจะไม่มีให้เห็นเลย ประชากรที่มีอายุกว่า เก้าสิบ ปีแล้ว ก็ยังสามารถปั่นจักรยาน ตกปลา ทำสวนตามปกติ เนื่องจากเขาให้ความสำคัญในเรื่องที่ส่งผลต่อสุขภาพ อันได้แก่ การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ พยายามกินให้อิ่มแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ไม่ให้รู้สึกว่าอิ่มจนเกินไป เพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ถัดไปนะคะ การให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย เนื่องจากระหว่างที่เราออกกำลังกาย ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขออกมานะคะ คนโอกินาวาไม่ได้เน้นการออกกำลังกายแบบหักโหม แต่พยายามเคลื่อนไหวร่างกายในทุกๆวัน เพื่อเป็นการบริหารกล้ามเนื้อ ระบบทางเดินหายใจ พวกเขาเลือกจะเดินในระยะใกล้แทนการขับรถ เดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์หรือขึ้นบันไดเลื่อน โดยพยายามเดินให้ได้อย่างน้อยประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อวัน ถัดไปนะคะ ไม่มีประวัติการหกล้มบาดเจ็บร้ายแรง จนถึงขั้นกระดูกหัก ต้องเข้ารับรักษาในโรงพยาบาล ภาวะหกล้มเป็นปัญหาสำคัญ และพบได้บ่อยในผู้สูงอายุนะคะ โดยพบอุบัติเหตุสูงขึ้นเมื่อเรามีอายุมากขึ้น ผลกระทบของภาวะหกล้ม นอกจากนำไปสู่ความเจ็บปวดแล้ว เกิดภาวะกระดูกหักแล้ว ยังก่อให้เกิดภาวะทุพพลภาพ หรืออันตรายต่อชีวิตได้นะคะ ปัจจัยเสี่ยงของการหกล้มในผู้สูงวัย ก็ได้แก่ความผิดปกติของการมองเห็น ผลข้างเคียงของการใช้ยาบางชนิด การทรงตัวที่บกพร่อง ท่าเดินที่ผิดปกติ ขาดการออกกำลังกาย รวมถึงการสูญเสียความแข็งแรง และมวลของกล้ามเนื้อ ผู้สูงอายุจึงควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยฝึกการทรงตัว ฝึกกำลังกล้ามเนื้อรอบสะโพก กล้ามเนื้อเข่า และกล้ามเนื้อกระดูกข้อเท้าให้แข็งแรง อีกทั้งกายบริหารเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่างๆ ถัดไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีประวัติดื่มสุรา สูบบุหรี่ และโรคอัลไซเมอร์ ถัดไปนะคะ การพักผ่อนอย่างเพียงพอประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน เพราะถ้ามากไปกว่านั้นจะทำให้เรารู้สึกล้า การฝึกนิสัยให้เข้านอนและตื่นเป็นเวลา ออกกำลังกายตอนเช้าอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารก่อนนอน และตื่นเช้าสม่ำเสมอ การอ่านหนังสือ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิประมาณสักครึ่งชั่วโมง ช่วยให้นอนหลับได้ดี และนอนในห้องที่มีอากาศถ่ายเทด้วยนะคะ ถัดไปนะคะ วิถีชีวิตปราศจากความเครียดทำให้ดูอ่อนวัยกว่าปกติ ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการที่ชาวโอกินาวาออกแรงทำกิจกรรมทางกายตลอดเวลา หรือประกอบกิจวัตรประจำวันอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะกิจกรรมที่เขาโปรดปรานนะคะ การเดิน การทำสวน การปลูกผักผลไม้ และการจับปลาเป็นต้นค่ะ จะเห็นได้ว่าชาวโอกินาวาให้ความสำคัญเกี่ยวกับการมีกิจกรรมทางกายเป็นอย่างมากเลยนะคะ เช่น กิจกรรมทางกายจากการทำงาน ทางที่เป็นอาชีพ งานบ้าน และงานอดิเรก การเดินทางก็เช่น การเดินเท้า การปั่นจักรยาน และกิจกรรมนันทนาการ ก็ได้แก่การเล่น การแข่งกีฬา การออกกำลังกาย จึงส่งผลทำให้คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจนะคะ ไม่มีโรคภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคสมองเสื่อม ก็มีอัตราต่ำกว่าที่อื่นด้วยนะคะ และก็ยังส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์อันดีร่วมกับผู้อื่นในสังคมด้วย เรียกได้ว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้อายุยืนยาว ก็คือการมีความสุขในชีวิตค่ะ นั่นคือข้อแรกนะคะ สุขภาพที่ดีหรือ เฮลท์ ค่ะ เรามาดูข้อที่สองกันในสามเสาหลักนะคะ เสาหลักที่สอง การมีส่วนร่วม participation ชาวโอกินาวามีวิถีชีวิตเรียบง่าย โอบอ้อมอารี ใจเย็น มองโลกในแง่ดี มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบครอบครัวนะคะ เพื่อไม่ให้คนในสังคมรู้สึกโดดเดี่ยว สิ่งแวดล้อมด้วยเพื่อนที่ดี เพื่อนคือยาที่ดีที่สุด การได้รับฟัง พูดคุย แบ่งปันทุกสุขกันกับเพื่อนๆ ให้คำแนะนำกันบ้าง หัวเราะขำขันกันบ้าง ไปเที่ยวด้วยกันบ้าง ทำให้ชีวิตของเรามีชีวิตชีวาขึ้นทุกๆวัน จากงานวิจัยหลายที่นะคะ ต่างให้ข้อมูลตรงกันว่า ความสัมพันธ์ที่ดีจะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดี และทำให้การทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายนั้นดีขึ้นอีกด้วยนะคะ รวมไปถึงการร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ในการเข้าสังคม และมีกิจกรรมออกกำลังกายเป็นกลุ่ม ตัวอย่างเช่น การไล่ลำแบบพื้นเมือง ฝึกคาราเต้ รวมถึงการออกกำลังกายแบบมวยจีน ต้นแบบของคาราเต้ เกิดขึ้นที่โอกินาวา และมีการพัฒนาการฝึกสมาธิ ฝึกกำหนดลมหายใจ ฝึกการเคลื่อนไหวของร่างกาย จนถึงการต่อสู้ที่เราเรียกว่า โกจูริว หรือโยคะ นั่นเองค่ะ เสาหลักที่สาม เสาหลักสุดท้ายนะคะ Security การมีหลักประกันและความมั่นคง การดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาวะที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดี เข้าถึงบริการสุขภาพ และมีความมั่นคงในชีวิต ตามมาตรฐานที่มนุษย์ทุกคนพึงได้รับ การมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวโอกินาวา เป็นต้นแบบที่ดี ส่งผลต่อสุขภาพทั้งของตนเอง ครอบครัว และคนในสังคมด้วยนะคะ นั่นก็คือสามเสาหลักของชาวโอกินาวาที่เขายึดหลักของ การมีสุขภาพที่ดี Participation การมีส่วนร่วม และเสาหลักสุดท้าย การมีหลักประกันและความมั่นคง Security ค่ะ จากทั้งหมดที่เราได้กล่าวไปแล้ว เราคงสามารถอธิบายคำกล่าวที่ว่า การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐได้อย่างดีที่สุด การสุขภาพที่ดีย่อมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ และหากมีอายุยืนด้วยแล้วแล้วก็คงเป็นสิ่งที่คนอยู่ส่วนใหญ่ปรารถนา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักมีปัญหาสุขภาพหรือโรคประจำตัว จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องมีการส่งเสริมการเพิ่มกิจกรรมทางกายในแต่ละวันให้มากขึ้น ลดพฤติกรรมเหนื่อยนิ่ง เนื่องจากกลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวในประจำวันลดลง เนื่องจากกลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันลดลง แต่ขณะเดียวกันมีเวลาอยู่นิ่งเฉยเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับกลุ่มประชากรอายุอื่นๆ การเคลื่อนไหวร่างกายจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะคะ ขอเน้นอย่างมากว่าการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นพื้นฐานสำคัญของผู้สูงอายุอย่างมากเลยนะคะสำหรับจุดเริ่มต้นของการสุขภาพที่ดีของบุคคลทุกเพศทุกวัย กิจกรรมทางกายจึงเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมวิถีชีวิตสุขภาพ และช่วยให้การปรับปรุงสุขภาพทางร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกันนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อน และคงไว้ซึ่งสมรรถภาพทางกายที่แข็งแรง สามารถช่วยเหลือดูแลตนเองได้ ตลอดจนการมีสุขภาพจิต การมีส่วนร่วมในสังคม รวมถึงการมีความมั่นคงทางสุขภาพอย่างยั่งยืนค่ะ ความสุขที่ยังรู้ว่าตนเองมีคุณค่า ได้ช่วยเหลือผู้อื่น และทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น มันก็สอดคล้องกับกรอบนโยบายของการเป็นผู้สูงอายุที่มีความสามารถ Active Aging เพื่อให้สังคมผู้สูงอายุกลายเป็นสังคมที่มีแต่ความสุข ไม่น่าเบื่อ และมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ เรียกว่าสูงวัยอย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast